ครับสวัสดี ดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะหลังหวยออกพี่น้อง เป็นจังใดเนาะพี่น้องมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะ ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้องเนาะ461 252ครับเลขล่างก็ออก22เนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขหน้าครั้งที่1นะพี่น้องเด้อ655หน้าครั้งที่2 389ท้ายครั้งที่1 137ท้ายครั้งที่2 995พี่น้องท่านอาจารย์นักคิดนักคำนวณ จดไว้ได้อพี่น้องเด้อแคปไว้ ครับพ่อแต้มก็จะพามาเบิ่งนะพี่น้องเนาะว่ามีอาจารย์ในได้เข้าอาจารย์ในได้หลุดนะพี่น้อง ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้พี่น้องเอ้ยมึงดู เด่น2รอง5 7 9พี่น้องเอ้ย2552สายวิ่งสายหลุดเด้อพี่น้องเด้อได้ทั้งบนทั้งล่าง นะครับ ครับ2มาเนาะพี่น้องเนาะเด่น2รอง5ครับมีแค่นี้พี่น้องเลขทั้งบนทั้งล่างมี2กับ5แค่นี้แหละ นะครับ เอาไปโศกไปมันพอแต้มก็ดีเกมนะพี่น้องเด้อสายวิ่งสายหลุดเด่น2 คำมันจับคู่กับ2 5 2 7 2 9เนาะพี่น้องเนาะไปกลับกับที่โศกมันกันนะครับ เอาพอแต้มพามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามีอาจารย์ในได้เข้าอาจารย์ในได้หลุดนะพี่น้อง ครับพอแต้มเริ่มจากแม่ยายนงโอ้โหพอแต้มเดี๋ยวใกล้ๆจังหน่อยก่อนพี่น้อง แม่ยายนง9เนาะพี่น้องเนาะเก่าบ่มาจักตัวร่อง4กับ7กับบ่มาพี่น้อง ครับ42 46 47 72 92ครับ หลุดเนาะพี่น้องเนาะของแม่ยายนงนะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ปู่ศรีสะเกษพี่น้องเอ้ยคันมันวิ่งก็สิวิ่ง2ละนี่2882 2992 2662ออก2552พี่น้องเอ้ย ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่07พี่น้อง โอ้ยปู่07ปู่07บนล่างวิ่ง5พี่น้องเอ้ยมา5 แต่ว่าชุดวินเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมาหาตัวเดียว ครับปูเนี่ยใน83 85 05ออก52แต่ว่าเลขวิ่งเด่นหาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07นะครับ ไปต่อครับผม เซียนหนองคาย2งวดซ้อนนะเด้อพี่น้องเด้อเซียนหนองคายนี่ บนล่างวิ่ง2กับ7เน้นที่2พี่น้องเอ้ยมา2 7บ่มา2 5ตัวเน้นพร้อมพี่น้อง เน้น25 28 75พี่น้องเอ้ย2552เข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้านี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับเพราะว่าเน้นให้3หางหนึ่ง นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายงวดก่อนกับเข้า ครับงวดนี้ก็เข้าอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อย แม่น้อยเอาอีกแล้วพี่น้องเลขมานำกันอีกแล้ว บนล่าง2กับ5เน้นที่2มา2 5 5 2นำกันพี่น้องเอ้ย จับคู่หลุดที่2 3 2 6 2 8 2 9 5 3 5 6 5 8 5 9พี่น้อง เลขเพิ่นมานำกันเลขแม่น้อยพี่น้อง ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆเด้อครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ เอา16ธันวาตามกันต่ออีกเนาะพี่น้อง เลขเด่นมีที่มา4กับ6บ่มาจักตัวพี่น้องคุณไปหลักแสนหลักหมื่น
พ่อใหญ่หลัง
ครับ
อาบน้ำก็ยัง
เอา
เป็นงานมาก
เอียงนี่2 5 6โอ้ เลข3ตัว2 5 6เอาหลุดคือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ
เอาไฟ
ไปต่อครับผม
หาไปที่เงี้ยน
ไปต่อที่สี่แยกคอกวัวพี่น้องเอ้ยแม่นบ่โอ้นั่นมันบ่เนาะพี่น้อง
ไม่นะ
เลขเด็ดสี่แยกคอกวัวนะพี่น้องเนาะชุดวิน5
อยู่กับไผ
2พี่น้อง
นอนกับไผ
เพิ่นเนี่ยให้52 57พี่น้องเอ้ย52เข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ
เกียดมา
ครับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัว
ไฟก็เป็นเงี้ย
เอางวดนี้เข้าเต็มๆตรงๆเนาะพี่น้องเนาะเน้น52 57เอา16ธันวาตามกันต่อพี่น้อง ไปต่อครับผม
คนไม่ตอบ
ไปต่อที่เซียนชัยวาน เซียนชัยวานเข่านี่เน้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย5กับ7มาหาเนาะพี่น้องเนาะ7บ่มา52 56 72 76พี่น้อง52เข้าตรงๆเซียนชัยวานพี่น้อง
เงินฟัง
เอาพ่อแต้มขอกับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม
มันก็นอน
ไปต่อที่เซียนเลขล่างพี่น้องโอ้ยเซียนเลขล่าง3กับ9บ่มาจักโตพี่น้อง ครับ32พี่น้องเอ้ย36 29ออก22นะครับ เอาหลุดคือหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่หวยซองเงินล้านพี่น้อง หวยซองเงินล้านบนล่างวิ่ง2กับ9พี่น้องเอ้ยมา2 2 5พี่น้อง โอ้ยเข้า2 5พี่น้องเอ้ยเข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อนี่ ครับเพิ่นไปเน้น2 3 2 8 9 2 9 8ตัวเน้นออก2 5 5 2พี่น้อง ครับนี่คือหวยซองเงินล้านนะพี่น้องเด้อ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขวิ่งเงินล้านพี่น้องมันอยู่บ่น้อพี่น้องเลขวิ่งเงินล้าน2กับ7พี่น้องมา2 2นี่ได้ทั้งบนทั้งล่างเนี่ยพี่น้องเนาะขันวิ่งขันลูดเอา2 5พี่น้อง เพิ่นเป็นเน้น2 3 2 8 7 5 7 8พี่น้องเอ้ยออก2 5 5 2เข้าตัวกลับนะครับ เข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้าเนาะพี่น้องเนาะหวยวิ่งเลขวิ่งเงินล้านพี่น้อง ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อเลขลับจากกทมพี่น้องเอ้ย2กับ9มา2พี่น้อง9บ่มา จับคู่หลุดพี่น้องเอ้ย2 1 2 6 2 7 2 8เข้าแต่เลขวิ่งพี่น้องจับคู่หลุด นะครับ เอา16 ธันวาพี่น้องตามกันต่ออีกนะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง พ่อดอนระยอง9กับ0บ่มาจักตัวเลยพี่น้อง ครับหลุดคือหลุดเนาะครับเนาะบ่ว่ากันมีเข้ามีหลุดนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม พ่อผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ยเข้าอีกแล้วงวดก่อนก็เข้า37ตรงๆงวดนี้เข้า25วิ่ง2กับ3พี่น้อง3บ่มา ชุดวินนะพี่น้องเนาะ ครับ เข้า25นะพี่น้องเนาะนี่ ครับตัวเน้นพร้อมพี่น้องเลขออก52เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อ พ่อผู้ใหญ่นะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนเซียนหยวนเข่าเต็มๆเลยพี่น้องเอ้ย งวดก่อนก็ให้มา4 5 4ออก4 5งวดนี้5 2เลขวิ่งมานำกันพี่น้อง52เข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ กันเบิ้ล1177โอ้ยออก22สมมุติมันแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ เซียนหยวนนะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ปู่คำชนพี่น้อง บนล่าง6กับ0บ่มานี่พี่น้อง6กับ0เนาะครับเนาะแต่ว่าชุดวินมี2นี่พี่น้อง มี2มี5นะครับ แต่ว่าปูนบริจับเพิ่นไปจับ6 2เน้นที่6เนาะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่หลุดแต่ว่าชุดวินเข่าอยู่พี่น้อง ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปู่คำชนนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ็งพี่น้อง พ่อเซียนเพ็ง0กับ2พี่น้องมา2 2 5นะพี่น้องเนาะ แต่ว่า2 5บ่ได้จับเพิ่นไปเน้นที่0พี่น้อง29 27แต่ว่าเลขวิ่งเลขวิ่นเข่าเบิดนะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งนะครับ ไปต่อครับผม เลขลับจากชลบุรี4กับ7บ่มาจักโตเลยพี่น้องเอ้ยไปลักแสนพุ่น24พี่น้องเอ้ยออก25 52 27เอา หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ของพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย เอาชุดสรุปเลยนะพี่น้องเนาะ อันนี้ชุดเต็มเลขล่างนะพี่น้อง2กับ3มา2นี่นะครับชุดสรุป ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้พี่น้อง ล่าง2ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย2ตัวเดียว มา2 2พี่น้อง28 29 23พี่น้อง ออก2 2ส่วนเลขบนนี่หลุดนะพี่น้องเนาะ1กับ3บ่มาจักตัวเลยพี่น้องงวดนี้หลุดนะครับ อ่ะหลุดคือหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน นะครับหลักร้อยห้าก็ไปอยู่หลักสิบ นะครับ ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายได้พี่น้องเด้อ เอางวดวันที่16ตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งก็ถือว่าแม่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะวิ่งล่างพ่อแต้มเน้นที่2ตัวเดียวนะครับ2มาทั้งบนทั้งล่าง นี่นะครับ เอาวันที่16ตามกันต่อใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับ งวดนี้กับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆ นะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดขอ FC ทุกคน โศกๆมันๆกับหวยลาวพัฒนามื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม